พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานเก่านะครับวันนี้ผมพาพี่พ่อน้องนะครับมาหางัวงามๆครับพันธุกรรมดีๆครับราคาจับต้องได้ครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้องของ FC นะครับวันนี้ผมกลับมาอยู่ที่พรชัยฟาร์มนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่เสียเวลาครับไปพบไปพอกับ ครูพรชัยเลยครับผม ครูพรชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ของเจ้าเงาะนะครับผม
ครับผม
วันนี้ครับเขามีงัวหนาไหมนะครับงัวหนาไหม
วันนี้มาเพียบเลยเนาะวันนี้เนาะ
หาบ่ทันครับงัวหนาไหม
ตัวหนาไหม
ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจกับพรชัยฟาร์มนะครับผม
ครับ
อันนี้ครับผม
การรับประกันเนาะ
รับประกันนะครับผมนี่เพื่อความสบายใจมีอะไรรับประกันซื้อขายประกันภายในภายนอกนะครับ
อ๋อมีสัญญาซื้อขาย
นะครับเรียบร้อยครับอันนี้ข่าวๆเพื่อความสบายใจ
ครับ ตำนี้ยังมีระบุรายละเอียดให้พี่น้องนะครับ
ระบุทุกอย่างครับถ้าว่าไม่ตำหนิถ้าว่าไม่ตรงปก คืนทุกบาททุกตังค์ครับผม
ขึ้นเลย ทุกบาททุกสตางค์
สำหรับฝากไว้ต้นคลิปนะครับผมก่อนที่ซื้อสิขายให้ปรึกษาคนในครอบครัวกันเนอะ
ครับ
<laughs> เรามีต้นคลิปครับผม
<laughs> มีทุกคลิปเนาะ
นะครับแล้วก็
นี่นะครับครูวันชัยฟาร์มพี่น้อง
ใบหลอดครับผมใบหลอดนี่เรามี
เอกสารใบหลอดมีครบทุกตัวนะครับพี่น้อง
ครับอันนี้เป็นใบเพชรที่ออกจากฟาร์มนะครับผม
ใบเพชรใบเอฟใบอย่างมีทุกอย่างนะครับ
นี่ ต้องใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ2 เดือน
ครับถึงจะได้ตัวจริงมานะพ่ออันนั้นพี่เนาะ
อันนี้ ถ้าเป็นงวทองใบผสมนี่ครับนี่
ครับผม
อันนี้คือใบเกิดพนนะครับเขาส่งทะเบียนส่งจดครับนี่
อ๋อ ครับผมส่งไปจดเอฟเนาะ
กำลังเตรียมส่งจด แม่นครับ
ครับเอกสารมีทุกตัวนะครับพี่น้องแต่ว่าเพื่อกระชับเวลาเขาจะบ่เอามาอ่านให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ทุกตัวแต่ไม่เป็นการเสียเวลา ครับ ครับผม
มื้อนี้ครูพิชามาได้มีแต่ตัวเด็ดๆเลย
คุณพรชัยครับ
ราคาครูบอลใช่เนาะ
ครับผม
ได้มีแต่ตัวเด็ดๆแล้วก็งามๆอันนี้ก็แม่นตินี่ป๊า
ลาวอันนี้ครับที่เป็นความแตกต่างระหว่างบามันกับบาซินครับนี่ให้เบิ้งนะครับนี่
อ๋อเอามาให้พี่น้องเบิ่งพร้อมเนาะบรามันกับบาซินพี่น้อง
แม่นครับ นะครับเป็นความแตกต่างระหว่างบามันกับบาซิน
อ๋อผูมันบ่นี่
แม่นครับ
โอ้นี่ก็ผูครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งตัวต่อไป
หูรอพอพันครับทั้งสอง
ตัวใดไปตัวแรกดีครับผมไปครูบอลใจครับผมไปราคาเปิดราคาสาวหน่อยเบาๆพี่น้อง
ไปเบิ้งครับผมนี่ เบาๆเบาๆนี่
สำหรับท่านไหนที่มองหาสายพันธุกรรมดีๆครับ ตัวนี้เป็น F1 ป้าตัวนี้แดงจัดเลยนะพี่น้อง
F1 ครับประกันความแดงครับผม
รับประกันความแดงตัวนี้ลูกผู้ใดครับตัวนี้
KF68
KF68 แดงแดง
ครับ ไอความสูงนี่125บวกนะครับแต่130
ความสูง 125บวกพี่น้องท่านนี้มันย้อนแสงหน่อยนะครับ สูงที่125บวก
ครับประกันความแดงครับแดงยาวกระดูกใหญ่
ประกันความแดง แดงจนแสบตาพี่น้อง
อายุ
ต้องมาแข่งขาใหญ่เนาะ
ประมาณ 5-6 เดือนนะครับผม
งวดตัวเนี่ย
ครับผม
อายุหา6 เดือน6 เดือนนะครับพี่น้องลูก KF68
เห็ดเขาตีเบอร์เรียบร้อย เดี๋ยวไล่ให้เบิ้งฟังอีกฟังหนึ่ง
เอาเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง
แดงครับประกันความแดงนะครับบ่มี
พี่น้องสูงพร้อมเนาะ
คือ บ่มีเปรี้ยววิดังครับแข้งขากระดูกใหญ่
ตัวนี้สูงพร้อมเนาะ
แม่งครับไอ้คอเพิ่นนี่สิเป็นห้อยเสียขัดนะครับน้อยหนึ่งนี่มองนี่แต่ว่า
อ๋อห้อยเสือกมีตำหนิของแดงเอากระบาเนาะ
อีก1 สัปดาห์หาย
โอเคครับผม
ครับ
ตัวนี้ลูก KF68 ได้หา6
68 ครับผม
เดือน
5-6 เดือน
แข้งขาใหญ่ๆสีนี่
งาม
ไม่แป้วเลยครับพี่น้องแข้งขาใหญ่
สวยงาม
สูงที่ร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
125บวกครับ
125บวกนะเฮาอยู่นี่ตีตั้มไปก่อนนะพี่น้อง
แม่งครับ
125บวก
125บวกสวยงาม
ลูก KF68 พี่น้องหนังหนาๆย่นๆสีแด์ง
เบอร 94นะครับผม
เอาบ่แดงตะเขียวคือมันว่าเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> พี่น้องเอา
เบอร์ 94
แข้งขาใหญ่ๆเบอร์94 F1 ลูก KF68 เบิ่งกกหางครับพี่น้องกกหางใหญ่ๆหางเปๆเครื่องโบดครับ ตัวนี้เปิดราคาพี่น้องเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอาเบาๆครับนี่
เปิดแล้ว
เอา39,000พอครับนี่
39,000 บาทครับพี่น้องเปิดตัวแรกครับพี่น้องเอา
แข้งขาใหญ่ครับประกันความพึงพอใจ
แม่สาวหน่อยพันธุกรรมดีๆ K68 นะครับ ราคานี่ต่อรองเลยเนาะ
ครับ ต่อรองได้ส่งฟรี100 กิโล
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีก100 กิโลครับ อ่ะพี่น้องเบิ้งถ่ายเบิ้งหาง แต่ว่าเรื่องรับประกันสีพี่น้องบ่มีแป้วครับตัวนี้
อันนี้รับประกันสีเลยครับผม
39,000 บาท
สีเต็ม10ให้ 9.8
9.8
สีไม่พี่เปรี้ยวพี่ดา
บ่มีแป้วแล้วก็แดงเข้มเนาะ
ครับแดงเข้ม
โอ้แดงเข้มดีครับพี่น้อง39,000นะครับเด็กงัวสาวหน่อย
สวยงาม
K68 เอาพัฒนาได้อีกไกลครับตัวนี้ อายุน้อยๆส่งฟรี100 โล อ่ะตัวต่อไปเลยครับผม
ไอตัวที่สอง
ตัวที่สองสาวหน่อยเนาะ
เป็นลูก KF31
อันนี้ลูก KF31
ครับผม
อ่ะพี่น้องหนาๆใหญ่ๆครับ
อันนี้สิได้หลุนธรรมชาติ
ตัวนี้รุ่นธรรมชาติพร้อมเนาะแต่ว่านี่ตัวนี้ถ่ายใหญ่เนาะแข้งขาใหญ่ครับตัวนี้
ก็ต้องเก็ดเขา ใหญ่ครับใหญ่ครับสไตล์31
เช็คเดือนครับตัวนี้เคฟตัวนี้
ตัวนี้5 เดือนขึ้นครับ
5 เดือน
5 เดือนกว่า
อายุหน่อยกว่าเมื่อกี้เนาะ
แม่นครับตัวนี้จะได้เลี้ยง
ตัวนี้โอ้แข้งขาใหญ่ๆครับพี่น้องแต่ว่าเด็กควบหนาลึกครับตัวนี้อ่างใหญ่
ครับคมหนาลึก
สูงกว่าที่ รุดตัวนั้นน้อยนึงเนาะ
สูสีครับสูสีประมาณ120บวก
ประมาณ120บวกครับพี่น้องตัวนี้
มันแต่125ครับประกันให้ตามหาร้อยประมาณ 120บวก
เดี๋ยวผมทายแผ่นหลังพี่น้องเมื่อนะครับ ตัวนี้ อ่ะเบิ้งกกหางครับกกหางปีบักไงเลยครับพี่น้องเอาสาวน้อยแค่6 เดือนหรือ5 เดือนก่อน
ไอ้ 5เดือนกว่าครับ
5 เดือนเนาะ 5 เดือนกว่าครับพี่น้องเอา
อันนี้ลุ้นธรรมชาติ KF31
KF31 5 เดือนกว่า
ครับ
อ่ะแข้งขาใหญ่ๆตัวนี้เปิดราคาพี่น้องเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอาทอกันครับ39,000ครับ
พอกันเนาะ
แม่นครับ
39,000ตัวนี้อายุหน่อยกว่าแต่ว่าตัวนี้ได้ความหนา
39,000 จะได้นอครับนี่นอไง
ได้หนอกหนาใหญ่ครับตัวนี้
ความลึก
อ่ะ ลูก KF31 ผู้ใดมองพันธุกรรมของ
31
KF31 นะครับ ตัวนี้บ่ผิดหวังอีกตัวหนึ่ง
แม่นครับ หนาลึกครับเขาเปิดราคาต่ำไปนะครับผม
39,000 บาท
อย่าต่อหลายนะครับเพราะว่าผมบวกว่าหลาย
โอ้กกหาง <laughs> ผมบอกว่าอะไร
ผมบวกหลายเพราะว่างวดมันต้องขามที่ตัวครับแต่ว่าเขาลดให้แล้วครับ
เอาพี่น้องนี่ เอา นมกับซีกับมันงามครับพี่น้องนี่สาวน้อยครับแข้งขาใหญ่ๆ
ครับ
KF31 นะพี่น้องพัฒนาไปอีกได้หลายครับตัวนี้
31 ได้ความหนาลึกได้นอกครับได้ล้นธรรมชาติ
โอ้ครบเครื่องเลยตัวนี้เนาะ
เป็นครับ
39,000เนาะส่งฟรีอีก 100 กิโลนะพี่น้อง
39,000 เบอร์80เบอร์98
เบอร์ 98 นะครับ เบอร์จด
98
F ครับเป็น F1 แล้วครับพี่น้องนี่เบอร์ 98ตัวต่อไปครับ
ครับ
ตัวที่3
อันนี้ขยับมานี่
ตัวที่3ตัวโอ้ตัวนี้คือย่นดีครับ
ขึ้นมาจักหน่อย
ยาวขึ้นมาอีกหน่อยเนาะ
นะครับโครงสร้างดียืนดีนะครับผมเนี่ย
โอ้ยืนงามครับแต่ว่าหนังหนาครับพี่น้อง
ยืนดีครับเป็นงวสมุดเป็นลูก KF68
หนังหนาย่นย่น K68 เตะ
แม่ครับ K68
อ่ะพี่น้องเป็นลูกของ KF68 อายุเท่าไหรครับตัวนี้
ไอ้5-6 เดือนเท่านั้นครับผม
5-6 เดือนเนาะอยู่นี่จะไล่ๆกันเนาะ
แม่ครับคือออกนมมาได้ครับ
แต่ว่าตัวนี้อาจจะสูงกว่าน้อยเนาะ
ตัวนี้สี
125 บวก
กระดูก แม่ครับตัวนี้สีกระดูกแข้งขาดี
โอ้พี่น้องเอาหนาหนาย่นย่น
สีดีกว่าสองตัวเมื่อกี้นี่
เป็นลำยาวเนาะตัวนี้เนาะยืนดีความเอาพี่น้อง
ครับผมนี่ยืนดี ครับเป็นโรค K68
K68 5-6 เดือนเฮือน
กระดู กแข้งขาดีเบอร์นี้เบอร์99นะครับผม
ตัวนี้เบอร์99 วาดกกหางกับใหญ่กันพี่น้องเอา
เบอร์ 99 นี่ครับไป
อ่ะพี่น้องเอานี่
นี่ครับอีกข้างหนึ่ง
อ่ะพี่น้องนี่
เบอร์99
เบอร์99เนาะ
นะครับย่นๆครับหน้าเอิกกว้างครับ
หนาหนาย่นย่นครับพี่น้องสูง 125บวก
อันนี้ ครับกระดูกแข้งขาใหญ่หน้าเอิกกว้าง
แต่ว่าได้เงาเนาะตัวนี้เนาะได้เงาได้สูงยืนงามดี
แต่ยาวครับแม่มีตอนเพิ่นเป็นท้องนะแม่เพิ่นซื้อมา120,000นะครับ
ตัวแม่มันน่ะ
แม่ครับซื้อในท้องมาครับ
อ๋อ ตอน
ซื้อมา 120,000ตอนแม่นทองครับ
มันท้องเด้ คือ 120,000พี่น้องนี่ออกลูกไหมพี่น้องเมืองแล้วครับตัวนี้ลูก
แม่นครับ
KF
68
68เนาะ
ความสูงมา125นะครับผม
ความสูงมา125เปิดราคาไว้ที่
อันนี้สินอันนี้เล็กน้อยความงักเอา49,000
ครับ
บาท
49,000 บาทเนาะเอาราคาต่อรองเลยนะครับแล้วก็ส่งฟรีอีก
68 K68 ข้างหน้าสวยนะครับผมนี่มันเห็นมันเห็น
100 กิโลพี่น้องเดี๋ยวถ่ายหน้าถ่ายตาพี่น้องเบิ้ง
หน้าอึกช่วงขาหน้ากว้างดีครับ
พี่น้องนี่ บดครบเครื่องเนาะตัวนี้เนาะ
ครบครับผม
ครบเครื่องหนังหนาๆย่นๆครับหนางามๆครับตัวนี้เปิดราคาไว้ที่
ไปที่ 49ครับ 49,000เมียนครับ49,000
39,000 บาทนะครับ 49,000เนาะ ราคาต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีอีก 100กิโล
อันนี้ครับ
เดี๋ยวตัวต่อไปเลยครับผมเป็นตัวที่4เนาะ
ตัว สี่ นี่ครับ
ตัวนี้ก็แดง
เบอร์ 83
ย่น แดงนั่นหนาเฮ้ยพี่น้องโอ้
CY096
ตัวนี้
นี่
พันธุกรรมของ CY096 ครับตัวนี้
ครับ อันนี้สิขยับไซส์ขึ้นมา
ขยับใส่ขึ้นมาตัวนี้อ่างไงหนาลึกครับตัวนี้
ไงครับ
สูงประมาณ130หรอตัวนี้
30บวกครับ
สูง130บวกครับพี่น้อง
ไอ้นี่อายุสิประมาณ7-8 เดือนนะครับ
อายุ 7-8 เดือน
ครับอายุได้อายุได้แน่
เบอร์ 983ครับพี่น้องลูก K ลูก
เบอร์ 83ลูก CY096
CY096
ได้ความหนา
ได้ความหนาแดงนี่
ลึก
<laughs> แดงนี่ก็สุดยอดอีกตัวหนึ่งเนาะ
แมนครับ
บดครบเครื่อง ตัวนี้สิอายุประมาณ
7-8 เดือนครับ
7-8 เดือน สูงว่า130ครับบวกลบ
30 บวกครับผม
ประมาณนี้ครับ ดีทุกมองหนาๆย่นๆ
นี่ครับย่นครับ
ผู้ใดมองหาพันธุกรรมของ CY096 ครับพี่น้อง
CY096
พอพัน <laughs> ในตำนานเลยตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
45,000พอครับ
45,000 บาทเนาะ
45,000 บาทครับผม
เอาราคาต่อรองเลยนะพี่น้องง่วงงาม สายพันธุกรรมดีๆของ CY096 ครับอายุ 7-8 เดือน แข้งขาใหญ่ บดครบเครื่องครับไทยหนาๆเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเมือง อันนี้นะครับพี่น้อง สูงประมาณ130นะครับพี่น้องเนี่ย
30 บวกครับผม30บวกบวกเลยครับ
30บวกครับ แกงกาดีเปิดไว้ราคาที่
45,000
45,000 บาทเนาะ
ครับผม
ว่ามันสิเปิด 49,000ว่าแม่นเนาะเอา 45,000ได้ครับพี่น้องตัวนี้งัวเฟรมใหญ่ๆอนาคตพัฒนาได้อีกหลายครับตัวนี้
นั่นครับ
เดี๋ยวตัวต่อไปโอ้
ไปดูสายเทา
เอาสายเท่าครับพี่น้องสายเท่าบด
ซุปเปอร์เอ็ก ลูกซุปเปอร์เอ็กครับ
ลูกของซุปเปอร์เอ็กครับพี่น้องนี่
เห็ดเขาไปแล้วครับเห็ดเขางามๆ
เอาผู้ใดมองหา สายเท่าครับสายเท่าลูกซุปเปอร์เอ็กครับตัวนี้เห็ดเขาให้เรียบร้อยอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
7 ถึง 8 เดือนครับ
อายุ 7-8 เดือนเนาะ
ครับผม
พี่น้องหนาๆ ตัวนี้มันอ่างไงเนาะตัวนี้เนาะ
อ่างไงครับลึก
อ่างไง
ลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับผมเนี่ย
หนอกตั้งลำตรงครับลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมพี่น้องนี่คือ
ตอนน้อยๆนี่เป็นแดงนะครับเป็นสีแดง
โอ้ เอา
ง่ายขึ้นมาถอดสี
ไข่แบบง่ายเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับเส้นหลังนี่แดงนะครับนี่หัวแดง
เอาพี่น้อง
มีโอกาสกลับไปแดงอยู่เป็นสีแดงครับผมเป็นสีแดง
ตอนหน่อยมันเป็นสีแดงกันบ่พี่น้อง เอาพี่น้องนี่ หลังเส้นหลังนะครับยังเป็นสีแดงอยู่เด้อครับนี่
ครับแดง
ผู้ใดมองหา
ดากไงดากบุดปูด้วยครับผม สไตล์ซูเปอร์เอ็ก
หนาตึบ หนาตึบเลยนะตัวนี้เนาะ
นะครับความสูง130บวกครับผม
ความสูง130บวกลูกซุปเปอร์เอ็ก 7 เดือนครับพี่น้องเอาผู้ใดมองหาสายเท่าโบสครับตัวนี้เป็นตัวแม่เห็ดเขาให้
ครับ ซูเปอร์เอ็ก 7 ถึง8 เดือน เห็ดเขางามครับเนี่ยเขางาม เรียบร้อย
เขาธรรมชาติหรือเห็ดเขาเรียบร้อย
เห็ดเขาครับเห็ดเขางาม
เห็ดเขาเนาะ
เห็ดเขางามงาม
อ่ะเห็ดไทยหนาไทยตายพี่น้องเบิ้ง
เขาเห็นมงกุฎพร้อม
อ่ะเขามงกุฎเนาะ
มงกุฎ
โอ้พี่น้องนี่เขามงกุฎครับ
นะครับหนาเอิกกวดนะครับผมเนี่ย
หนาเอิกหนาหนาครับหนังย่นย่นครับตัวนี้
เอิกหนา หนังหนาครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอา47,000พอครับ
47,000บ่
47,000
พี่น้องเอาได้งัวพันธุกรรมดีๆของลูกซุปเปอร์เอ็กสายเท่าโบสกับหามผ่านเลยครับตัวนี้ อ่ะ F1 นะพี่น้องเบอร์93ความสูง130บวกครับ
30บวก
หนาๆใหญ่ๆ อ่ะเดี๋ยวตรงใกล้ๆกันตรงใกล้ๆกันกับเป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
เป็นแม่สาวขยับขึ้นมาอีกครับพี่น้องตัวนี้
ประมาณ 8-9 เดือนครับผม
ประมาณ8-9 เดือน
ไอ้นี่สูงไว้แต่140ได้ครับเนี่ย
สูง
เขาประกัน 135 บวกครับผม
140บวกลบเนาะ ประกันไว้135บวกตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
แม่นครับ ไอ้เบอร์97เป็นลูกสติงเล201
เป็นลูกสติงเล201เอาผู้ใดมองหาสายพันธุกรรมของลูกสติงเลครับพี่น้อง
ครับเห็ดเขา โค้งสร้างง่ายครับสูง
เป็นสูงสูงเนาะ
เบียด 140เลยครับผมอายุประมาณ9
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้อายุเท่าไหร่ตัวนี้
ถึง 10 เดือนครับ
ประมาณ9 ถึง 10 เดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเนาะ
เขางามพร้อมครับเนี่ย
อ่ะเขามงกุฎเดือน
แม่นครับเขามีมงกุฎ
พี่น้องนี่ ลูกสติงเล่9 ถึง 10 เดือน
แดงครับบ่มีเปรี้ยว
F1 เบอร์97ครับอ่ะแข้งขาใหญ่ๆ หางเป็นพ่วงดีนะครับกกหางใหญ่ สีเด็ดเข้มเหมือนกันครับพี่น้องแดง
สีเข้มครับผม
แดง
เดี๋ยวบนอีกฝั่งหนึ่งลูกได้ ไว้อีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะนี่ครับ
นี่ครับ
ลูกของสติงเลเนาะ
ติงเล201 ครับ
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอา42,000 บาทพอครับ
พันธุกรรมดีๆยังสิติ
เอ้ แม่ครับผม
41,000ติ เอาพี่น้อง
42,000 บาทคือว่ามันขามหามือนะครับแต่เขากด
42,000 บาทครับพี่น้องวันนี้จัดโปร
จัดโปร
ลดราคาครับพี่น้องเอา ตัวนี้ง่วงงามเงินน้อยๆก็ซื้อได้เนาะ
แม่นครับ
อ่ะช่วงนี้สำหรับผู้ใดมีเงินนะครับพี่น้องเป็นหนาซื้อเก็บไว้ครับ42,000 บาทนะครับลูกสติงเล่9
2,000บาท
ถึง 10 เดือน
ครับ
ความสูงประมาณ 135บวกครับพี่น้องเฮาตีต่ำๆไว้ก่อน
35บวก แต่ 140 ครับเขาประกันตามใบให้
ราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีก100 กิโลนะครับพี่น้อง42,000 บาทเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวตัวต่อไปเลยครับผม
อันนี้
เอาสาวน้อยตัวนี้ ออกสี
ประการสุกครับ
บักตาลสุกเนาะแต่ว่าตัวนี้ในหนาไงครับพี่น้อง
ครับผม ได้หนาลึก
ตัวนี้ลูกอะไรนี่
เป็นลูกเบนเทนครับ
เบนเทน
เบนเทนนี่เป็นลูกของ CY096
อ๋อลูกเบนเทนเป็นลูกของCY096อีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
โอ้บ่ค่อยเห็นเลยครับ สายพอนี่แต่ว่าก็ถือว่าส่งลูกดีเนาะ
ครับผม
เบนเทนได้ยักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ได้6 เดือนกว่าเลยครับ
6 เดือนกว่าเต
ครับย่าจากนมแม่มาได้ครับเนี่ย
โอ้ แต่ว่าแข้งขาใหญ่แล้ว
ใหญ่ครับกระดูกใหญ่ครับ
ใหญ่กระดูกใหญ่เป็นงอกโครงสร้างใหญ่
แม่เพิ่นเนี่ยสูง 160เลยครับแม่เพิ่นเป็นกระทบ
เบนเทน5-6 เดือน
แม่ครับอันนี้6 เดือน6 เดือนครับอัน6 เดือน
6 เดือนแล้ว โอ้ลำตัวกับสี่เหลี่ยมพี่น้องอ่างไง
ลูกเป็นเทนเบอร์
ว้ากกหางครับพี่น้อง
69เบอร์ 96
เอากกหางใหญ่ๆครับพี่น้องเนี่ย สูงที่ประมาณ 130 30 บวกเด้อพี่น้องตัวนี้
30 บวกครับ แม่นแตะ35หมดแล้วครับ
เป็นลูกของเบนเทน
เป็นเทน
อ่ะหนาๆใหญ่ๆ พันธุกรรมของ CY 096เนาะตัวนี้เนาะ
ครับแม่นครับผม
เป็นหลานเลยเนาะเป็นรุ่นหลานหลาน
ลางของซีไว้ครับ
CY ครับเอาเป็นไงครับพี่น้องตัวนี้
งาม
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
41,000 บาท
41,000 บาทเนาะแต่ว่าที่ได้แม่สาวน้อยนะครับ
1,000บาทครับผม สาว
ยังไปได้อีกไกลครับเพราะว่าแข้งขามันใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ ใหญ่ครับ
อ๋อหนาลึกครับพี่น้องอ่างใหญ่
หมดครบเครื่อง
อ่ะบดครบเครื่องครับพี่น้องเอานี่ สูง130บวกครับเปิดไว้ในราคา
1,000 บาท
42,000 บาทเนาะ
41,000 บาทครับผม
41,000หนึ่งเต
แม่งครับ
เอา41,000ครับพี่น้องเอา
1,000 บาท
ผู้ใดมองหาสายเบนเทนครับพี่น้องนี่ ตัวใกล้ๆกันเลยครับบัดนี้
K68
KF 68อ้าวแข้งขาใหญ่ๆ
อันนี้ก็สูง 135นะครับ
แต่ว่าตัวนี้สิสูงใหญ่กว่าหมู่พอดีเพราะว่า
งามครับตัวนี้งามเลย
เบอร์100พอดี
ลอยพอดีครับ
อ่ะลูก KF 68 แดงๆหนาๆย่นๆนะตัวนี้
68 หนามั่นๆเลยครับเนี่ย
อ่างใหญ่
ไงครับผมแดงครับ
เอาแดงจุดแสบตาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ประมาณ9ถึง 10 เดือน
สูง 9 ถึง 10 เดือน
สูงร้อยประมาณ135นะครับผม
สูงประมาณ 135อ่ะเอาพี่น้องเบิ้ง
ครับประกัน130 บวกใหญ่อยู่แล้วครับวัวเขาความสูงเขาตีตามไว้เสมอ
ตีตามไปเนาะจริงๆมันอาจจะ140แต่ว่าตีไว้135
ครับ 9ถึง 10 เดือน
อ่ะ9 ถึง 10 เดือนแข้งขาดีที่พี่น้องเล็บงาม อ่ะบดครบเครื่องอีกตัวหนึ่งครับ
ครบเลย
ตัวนี้แบ่งให้พี่น้องเท่าไหร่ครับ
เอา49,000พอครับ
49,000 บาทครับพี่น้องอ๋อ
โอ้ยใหญ่เลยครับผม ตัวมันใหญ่เลย
ถือว่าราคาถือแห้งครับตัวเดียว49,000ครับ
นะครับผม ว่าได้บวกหลายเยอะต่อหลายนะครับ
อ่ะ ลูกของผู้ใดก่อนตัวนี้
68 K68 ครับ
K68 ครับห้องไว้49,000แต่ว่า
ประกันสั้นหนึ่ง
ใกล้จะเป็นสาวแล้วตัวนี้เนาะอายุน้อยๆใกล้จะเป็นสาวแล้วพี่น้องเพราะว่ามันตัวใหญ่ไหมครับ
9ถึง 10 เดือนครับผม
ขนาดอายุแค่9 ถึง 10 เดือน
ประกันสั้นหนึ่งนะครับ
โอ้ประกันสั้นหนึ่งมา
ไม่ตรงปกไม่ต้องจ่ายตังค์
โอ้โหไม่ตรงปกไม่ต้องจ่ายตังค์พี่น้องนี่แข้งขาใหญ่ๆ
นี่ครับ นี่ครับงาม68
ลูก K68 ครับ8 9 ถึง 10 เดือน เอาราคาพอซื้อพอต่อตุกโตครับสาวหน่อยมื้อนี้
ไปอีกสาวหน่อยตัวหนึ่งลืม
ไปอีกสาวหน่อยตัวหนึ่งเนาะ
สี่เป็นลูก
อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม อ่ะพี่น้องนี่ หลายตัวนะครับพี่น้องหลายสายพันธุ์หลายพอดังๆพันธุกรรมดีๆครับ
อันนี้ลูกสาวละ ไอ้ลูก CY 0096
ลูกสาวหลาเนาะวันนี้เนาะ
9 เดือน
ลูกสาวหลาของผู้ใดครับลูกผู้ใดตัวนี้
ครับ CY 096 9 เดือน
CY 0969 เดือนโอ้
ครับเป็นว่า
พันธุกรรมดีๆพี่น้อง
เฟรมใหญ่ครับ
เต็มเนาะตัวนี้แล้วเนาะ
ใหญ่ครับงามครับเป็นว่าประกวดเด้
งามทุกส่วนครับพี่น้องสมส่วนเบิดเลย
เป็นว่าสมุดยาวครับเป็นลำยาว
ได้ลำยาวแล้วก็อ่างใหญ่หนาลึกครับ จักเดือนครับตัวนี้
9 ถึง 10 เดือนครับ
9 ถึง 10 เดือนเนาะ
นะครับ9 เดือนกว่า
ลูก CY
CY 096
096ครับพี่โอ้พี่น้อง
อันนี้เบอร์ 80 เดี๋ยวครับให้เบิ้งขาย
บ่ติงครับอยู่บ่ติงครับมื้อนี้
ขายครับ
มันหนามันใหญ่ครับพี่น้องเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยืนกันงามครับพี่น้องหนังหนาๆย่นๆสูง140บวกกันเนาะ
ครับ
ตีต่ำๆไปนะครับพี่น้องมันสูงกว่านั้นละ 140บวกครับ
ประมาณ ตีไว้ ประกัน535บวกเลย
ประกันมา135คือก็
นะครับตีเจ้าไป
<laughs> ตีต่ำไว้ครับพี่น้องเอา บ่ได้มองหาสายลูกของ CY096 ครับพี่น้องสายพันธุกรรมดีๆ ตัวนี้แบ่งให้พี่น้องเลยครับตัวนี้
เอา69,000พอครับ
69,000 บาทครับพี่น้องเอางัวอนาคตแม่พันธุ์แม่บอกครับนี่ กกหางไงๆ แดงทุกหม่องเนื้อนะตัวนี้ ตัวนี้ CY096 นะครับอายุ9ย่างเข้า10 เดือนเปิดไปราคา 69,000 บาทครับ ราคาต่อรองได้นะครับพี่น้องแล้วก็ส่งได้ ทั่วประเทศส่งฟรี100 กิโลเมตรครับผม เดี๋ยวโตต่อไป
ของถึก
เอาหาของถือกันนี่
นี่ของถึกหัวทองครับ
เอาหัวทองเอาจัดโปร้
ท องสีประดู
วัวทองสีประดู KF72 เอาพี่น้องไอ้สีประดูตัวนี้โบดครบเครื่องเลยเนาะ
สี72 สีประดู ก็ ประกันท้องนะครับนี่ท้องไอ้ 2 เดือนกว่าตรวจท้องเรียบร้อย
ท้องจักเดือน ตรวจท้องเรียบร้อยท้อง 2 เดือนกว่ากับ KF72 ไอ้สีประดู
แม่นครับ ท้อง2 เดือนกว่า เทียบ72ครับ
สูงความสูงแม่ที่ประมาณ
140บวกครับ
140บวกครับพี่น้อง
ไป 40ไอ้ตำนี้เพิ่มน้อยนึงครับผมบางคนอาจจะไม่เป็นตำนี้เลยครับดูส่วงดูผู้ไทยนะครับผมนี่
เอา อ๋อ
เนี่ยมันติดตามกมูน้อยนึง
มันติดตามกมูแต่ว่ามาดกสุดเนาะ
แต่ว่ามันดูสุดเด้ ครับผมมีครั้งเดียว
อ๋อมีข้างเดียว
แต่ผมซื้อมาเพิ่นกับว่าบ่ตำนี้หรอกครับแต่ว่าผมสิบอกเพื่อมีปัญหานะครับ
อ๋อครับผม อ๋อ
บางคนเพิ่นก็สิว่ามี
เขาแจ้งไว้แต่ว่ามันบ่แม่นดูกสุดเนาะ
เนาะ แม่นครับบ่ได้สุดครับ
ดูกมันน่ะต่ำกว่า
มันต่ำน้อยนึง
ดูกอื่น
ครับผม
อ่ะความสูงแม่นี่ประมาณ140ครับ
ไปที่สิครับลูกที่2นะครับผม
ตัวนี้ลูกที่สองเนาะกับ
โบดดีโบดงาม
อ่ะบดครบเครื่องครับพี่น้องมองหางวดทองครับพี่น้องเอา
<laughs> โบดสวย
บ่ต้องไปลุ้นนะครับเพิ่นตรวจให้เรียบร้อยครับโอ้โหหางใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ไงครับ หน้าแข้งหน้าขาดี
อ่ะ โกหางใหญ่ๆครับพี่น้องเอา บ่จอยเด้ครับตัวนี้ง่วง
กำลังอ้วน
กำลังอ้วนครับพี่น้องหางกันงามครับ
ลูกเพราะว่า ลูกสาวเพื่อนเนี่ยเป็นลูกสาวเพื่อนเนี่ยผมแยกขายได้ครับ
โอ
ลูก้สาวเพื่อน
เอาตัวนี้เปิดราคาให้พี่น้องเลยครับตัวนี้
เอาไว้ ตัวนี้เอา 35,000ครับ
35,000 บาทครับ
35,000 บาทครับ
เป็นงวดทองประกันทองกับ KF72 นะครับไอ้สีประดู
เนี่ย
อ่ะ
สีประดู
ลูกมันโตก้อนขายหลักแสนครับพี่น้องมันว่า
ขาย 8-9 หมื่นเลยครับ
ขาย 90,000เนาะ
ครับผมปักงามครับมันเล่น
เอาพี่น้องเป็นทองสองนะครับ
เหลือเมียมันหน่อย
เหลือแม่มันเบาๆครับ
เมียหน่อยครับ
แม่นี่เป็นแม่งามนะครับติดบทครบเครื่องแล้วก็ทองเรียบร้อย
นะครับ ทองครับ
35,000ติ
35,000 บาท
35,000 บาทราคาต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับส่งฟรี 100 กิโล
ต่อรองได้แล้วก็ ส่งฟรี100 กิโลครับพี่น้องนี่เอาหมดต่อเป็นรุ่นยาครับทับให้เรียบร้อยครับติดทองเลยนะครับพี่น้องนี่กับ KF72 ครับไอ้สีประดู
72 สีประดู
2 เดือนกว่าพี่น้อง ประกันทองนะครับตัวทองให้เรียบร้อยครับตัวนี้งวดทองพี่น้องเป็นรุ่นเพจเอา เดี๋ยวโตต่อไปเลยครับผม
งอโค้มครับเนี่ย
เป็นแม่ลูกเนาะวันนี้เนาะ
เป็นแม่ลูกครับ
เอาแดงแดงเลยพี่น้องแดงจนเสียบตาสีก็ยังช็อกโกแลตเลยตัวนี้เนาะ
ลูกแม่
สีเม็ดมะขามเลย
แม่ลูกแม่
เอาแม่หัวโล้นครับพี่น้อง
ไอ้แม่เพิ่นนี่เป็นลูกของ SK520 นะครับ
โอ้แม่เพิ่น
แม่ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้เก็บใบไว้นะครับ
เอาแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกเจ้าของเก่าว่าเป็นลูกตัวนี้เป็นลูกของ SK520
ความสูงเรากับประกันให้ไว้ 45บวกครับ
โอ้ เอาประกันไว้ต่ำๆ145บวก
นี่ฮะ ของถือ
เอาของคือ
ลูกเดือนเดียวนะครับเนี่ยลูกเดือนเดียว
ลูกเดือนเดียวที่นี่
ลูกทศพล
ทศพลตัวแม่พ่อพี่น้อง
ตัวเมียครับผมเนี่ย
เอาแม่ลูกลูกแม่ลูกทศพล
ลูกเมีย
แม่ลูกแรกพ่อ
จัดโปร
จัดโปรสำหรับคลิปนี้
เอา59,000ครับ
59,000 บาทพี่น้องเอา
9,000 บาทส่งฟรี 100 โล
แต่ตอนแม่ท้องนี่
ตอนแม่ทองไปซื้อขายกัน70,000ครับ
ประมาณ 60,000 70,000เลยครับแต่รุ่นนี้ท้องครับพี่น้องนี่
แม่ครับรุ่นเห็ดแม่กับเห็ดงามครับเห็ดหัวงามงามเนี่ย
แม่ เขาหัวโล้นเขามงกุฎพร้อมเนาะ
นะ มีมงกุฎพอเพชรเขางามงามครับ
ลูกทศพลเดือนเดียวพี่น้อง
เดือนเดียวครับทศพล
ถือว่าส่งลูกค้าครับพี่น้องมีเอกสารใบหลอดทุกตัวนะครับ
มีครบ แต่ว่าไอ้ของแม่ไปเกิดแม่เพิ่นบ่ได้เก็บไว้
แม่นเจ้าของเก่ามีแต่ว่าลูกของทศพลมีนะพี่น้องเอา
มี แต่ของลูก มีแน่นอน
ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องว่ามันตัวผู้นะครับนี่
สูงไงนะครับ
มันใหญ่เนาะเดือนเดียวพี่น้องนี่ตามเอกสารใบหลอดมัน
แม่มันสูงไงครับนี่ จัดโปรเลยครับนี่แนะนำนำเสนอ
โอ้ตัวใหญ่ครับ
คุ้มใจนำเสนอ
59,000 บาท
59ครับนี่
สำหรับผู้ใดมองหาว่า
ถือก็หัวสาว
แม่นอยู่
<laughs> ถือก็หัวสาว
เอาพี่น้องจัดโปรพิเศษเลย
เฉลี่ยแล้วถือตัวละ20,000 กว่าบาทหนึ่ง
20,000 กว่าบาทได้แม่สดลูกสวยครับพี่น้อง
นะฮะ หูความครับนี่ว่า
ที่แรกผมมาเป็นงัวผูครับ
ยืนงาม
<laughs> เอา
ยืนสวยงาม
สีก็สุดยอดเนาะ
ประกันสี
ได้เง่านะครับ ตัวนี้อ่างใหญ่เง่า
ครับ ประกันสีสวยงาม
หัวโล้นครับพี่น้องตะเกาหัวโล้นนี่ถือว่าได้นะครับราคานี่
หูความ
เอา59,000 บาทครับ
59พอครับ
อ่ะ ต่อราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีก 100 กิโลครับพี่น้องนี่
อันนี้แม่ลูกที่สองครับเนี่ย ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อ่ะพี่น้องนี่สีเข้มสีเม็ดมะขามนะครับแม่นี่
เข้ม
ขยับมาอีกแม่หนึ่งเนาะ
แม่ครับ
อ้าวมาใกล้ๆกันครับพี่น้อง
นี่
ตัวนี้เป็นแม่ลูกโอ้ยางหนาเลยลูกครับพี่น้อง
ลูก KF31 2 เดือน
ลูก KF31
2 เดือน
2 เดือน
นะครับ 2 เดือน
พี่น้องแม่สีแดงๆครับ
แดง
ออกเม็ดมะขามนิดหน่อยติดโบสครบเครื่อง
อันนี้เปรียบแม่น้อย
แม่ลูกลูกแม่ โอ้ลูกย่างหนาเลยเนาะตัวนี้เนาะ
นี่ฮะให้เบิ่งลูกก่อน
ลูก KF68 เลย
68 2 เดือนครับ
2 เดือน
เป็นลูกที่สองนะครับผม
พี่น้อง KF68 2 เดือนครับพี่น้องหนังหนาข้อย่นๆครับพี่น้อง
ลูกที่สอง
ลูกแม่ก็หนาเนาะขนาดออกลูกเราบ่จ้อยครับพี่น้องนี่
นะ ครับแม่เป็น F1 นะครับผม
อ๋อแม่เป็น F1
แม่เป็นลูก SK520
ลูกแม่เป็น SK520
นะครับตีเบอร์ให้เรียบร้อยครับผมเนี่ย
อ๋อลูกนี่สามารถเอาไปจดเป็น F2 ได้
F2 ได้ครับผมเนี่ย
พี่น้องฟาร์มใด
แม่เป็นลูกที่สอง
ต้องการงัว F2 ครับพี่น้องไปจดได้ลูก
นานๆย่นๆครับ2 เดือน
KF68 เนาะ31 31เนาะ2
31ครับ31
เดือน หนังหนาๆย่นๆครับพี่น้องนี่เป็นตะหักครับ
ครับ
โอ้
ให้เบิ้งตำหนิแม่เพิ่นมีนมตุ้มน้อยหนึ่ง
เอา
ตำหนิน้อยเนี่ย
แม่นี่สูงประมาณ
150ครับประกันให้ 45บวก
150บวกได้พี่น้อง150 บวกลบแล้วกัน
ไอ้แม่เพิ่นมีนมตุ้มน้อยหนึ่งครับนั่น
อ๋อมันมีติงน้อยนึง
นะครับมีตำหนิเขาที่บอก
ก็ว่าก็บ่ได้มีปัญหาในการส่งลูกได้พี่น้องเบิ่งลูกเป็นตัวอย่างเลยครับพี่น้องนี่
ครับ คืองัวเมโลออนนี่
ครับนี่เอา
สีเคียงทุกตัวนะครับ ที่จำให้เบิ้งนี่คือให้หัว
ให้ฮู้ว่า
จับได้ใบได้
บ่ให้
ว่าให้ครับ
ถึงแม่มันจะออกลูกเป็นงัวแม่ลูกอ่อนก็ตามพี่น้องนี่จับได้บายได้ทุกตัว
แม่นครับ เพราะว่า เป็นงัวสาวกับหูทุกตัวแต่ว่า
สำหรับคนที่อยากเลี้ยงเลยเนาะนี่เนาะ
นะครับอันนี้ผมจะจับให้เบิ้งตั้งว่าเมโลออนเพราะว่า
โอ้
คนที่ว่าไม่รู้ว่ามันให้นะครับ
โอ้บ่หายเลยเนาะตัวนี้เนาะ
คือประกันความให้นะครับนี่
บ่หายยักโตอยู่นี่ครับพี่น้อง
คือจับคือผมจะจับให้เบิ้งเลยครับผม
จับได้ใบได้ครับพี่น้องนี่ลูกมัน
สามารถจำได้ใบได้เลย
อ่ะลูกมันครับพี่น้องนี่
สวยงาม
โคมนี่เปิดให้พี่น้องเท่าไหร่ครับห้อง
89,000ครับ
89,000 บาทนะครับ
แม่งครับผม
สายพันธุกรรมดีๆครับลูกกับ SK ลูกแม่มัน
ลูก SK31
เป็น
SK520
SK520 นะลูกเป็น
ครับ
K31 2 เดือนพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ลูกมันใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนี่ราคาเกินทุนครับพี่น้องนี่89,000 บาทเนาะ ราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี100 กิโลทุกตัวนะครับพี่น้อง
ส่งฟรี
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเบิ่ง
ของถือกุท้ายคลิป <laughs> ยกสองโคมพิเศษนะครับผม <laughs> สองโคม
สองคมมีอีกเต
นี่แหละครับสองโคมนี่
อ๋อสองคมพิเศษเนาะ
สิพาไปเป็นยีราฟป่ะเนี่ย
อ๋อบัดที่สิพาเบิ่งยีราฟนะ <laughs> ขายหอดยีราฟบัดนี้เนาะ
<laughs> ยีราฟ
ครูพรชัยว่ามันขายตั้งงัวบ่แม่นตัวนี้
ขายยีราฟพร้อม
เพิ่นว่ามียีราฟให้พี่น้องเบิ่งว่านะ
ยีราฟ อันนี้ชื่อว่าแม่หงนะครับ
ปาดเบิ่งครูพรชัยครูพรชัยสูงเท่าไหร่ครับ
แม่หง 170ครับ
ครูพรชัยสูง170 ติ
เดี๋ยวครับ
ตรงนี้บ่แม่นสูงกว่าครูพรชัยมันติ
สูงเลย ผมวัดนี่บิดเบียน170ผมประกันให้160บวกครับ
ประกันแค่160บวกเอาพี่น้องเปรียบเทียบกับครูพรชัยครับพี่น้องเนี่ย
แม่ครับมันหลายโพดนะ ตกใจเลยครับผม
อยู่ไกลบ่ได้ครับมันสูงท่วมหัวครับตัวนี้
เออ สูงตัวหัวเชิดดีพร้อมครับ
ตัวนี้เป็นแม่แบบไหนครับแม่ท้องแม่ผสม
เป็น เมทอง6 เดือน
ท้องก็ได้ครับตัวนี้
ท้องกับ BL Lojo
VL Rojo เนาะ
เพิ่นเป็นลูกของสติงเล201มีใบพร้อมครับ
อ๋อมีเอกสารใบหลอดทุกตัวตัวนี้เป็นลูกของสติงเล 201แม่ท้องกับ
แม่งครับผม เพิ่นต้องเป็น F1 แล้วครับแต่ว่า BL โล โจ
VL Rojo ได้จักเดือนก็
6 เดือนครับ
6 เดือนครับ <laughs> ป้าถ่วมหัวครูพรชัยแล้วพี่น้องอ๋อ
ผมหัวเลยครับผม ไงครับ
ครูพรชัยสูง170ครับแต่ว่าแม่นี่ <laughs> หนาสมส่วนทุกหมองครับพี่น้องทั้งสูงทั้งใหญ่
เชิ ดดีพร้อมไหมครับ
โอ้
ไฮแมนตะกี้นี่150,000
ตะกี้150,000แต่ตอนบ่ท้องก็150,000พี่น้องเอาตัวนี้ท้องเลยนะครับ
นะครับ ท้อง6 เดือนประกันท้อง
6 เดือน เอาประกันท้องทุกอย่างครับเป็นแม่สาวท้องแรกเลยบ่
นี่ฮะ สาวท้องแรก
เป็นแม่สาวท้องแรกครับพี่น้อง คือสิไทยหลังมันบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> ตัวมัวครับพี่น้อง
สวมหัว
170พุ่น โอ้บ่เคยไทยงัวสูงมานี้จักเที่ยครับพี่น้องเอา
ใหญ่
ตัวนี้แม่สาวท้องแรกนะครับพี่น้อง
บักใหญ่ยาวครับประกันเลย ขันเห็นแล้วบ่ใหญ่บ่ยาวเลยบ่ต้องใจขึ้นครับคุณอ่ะ
เบิ่งครูวิชาครูพรชัยพี่น้องบ่เห็นแต่มือ
ใหญ่เลยครับผม
เป็นแม่สาวท้องแรกครับ VL Roger 6 เดือน
ครับ
ประกันท้องนะครับประกันตำหนิทุกอย่าง
เพิ่นเป็นลูกของสติงเล201
โอ้ผู้ใดหาสายพันธุกรรมดีๆแล้วก็
ครับ
แม่บอกดีๆจังซี่เนาะ
ครับ
หายากครับงัวเฟรมใหญ่ๆจังซี่ตัวนี้เปิดให้พี่น้องเท่าไหร่ครับนี่
ไอ้แม่หงนี่เปิดไป95,000ครับ
95,000 บาทเนาะ
5,000 บาทครับ
จากราคางัวแสนกว่าได้พี่น้องปกติแต่งัวแม่สาวตัวใหญ่จังซี่ก็หลักแสนขึ้นครับอันนี้ท้องแล้ว
ตะกี้แสนกว่า
VL Roger 6 เดือนนะครับพี่น้อง ราคาต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เปิดไว้ 95,000 บาทได้พี่น้อง
5,000 บาท โบสครับไง เสื้อแม่หงนะครับ
ใหญ่ทุกส่วนนะพี่น้องจะดีบาทตัวใด
เชิดดีพร้อมเนี่ย
เอามึงคู่พรใจกับพี่น้อง
เป็นว่าเชิดพร้อมครับ
ตัวจากคู่พรใจตัวยังไงเป็นตัวหน่อยไปเลยครับ
เห็นผมไหมครับเนี่ย
เอาเห็นแตะแขนนะพี่น้อง
เห็นไหม
ผมว่ามัน165บวกขึ้นไปฮอด170 แล้วตัวนี้
เจ็ดครับมันคงวัดได้มันก็167 68
โอ้มัน 160 แต่ว่าเขารับประกันแค่160แล้วกัน
แต่มา70เขายืนดี170 ครับ หกไข่ 60 พอไข่ไม่ตกไข่ไปวัดไม่ให้ตกใจเลยครับเลย
ยืมตั้มไว้ ให้วัดให้ตกใจพี่น้องตกใจเล่นนะตัวนี้
นี่ครับคือความสูงในเท่าการระยะ
เอาผู้ใดจูงไปดิมาเป็นสร้างหน่อยแล้วตัวนี้เอาเปิดราคาไปที่ 95,000 บาทครับราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีก100
95,000บาท
กิโลทุกตัวนะครับอยู่นี่ โอ้ ไม่เคยถ่ายงวดสูงมันอีกเดียวพี่น้อง
ไงครับ
<laughs> ถ่ายมันมาได้ไอพี่น้องมึงมาได้ครับพี่น้อง
เดเทเลอร์
จูงไปว่าอายคนเลยตัวนี้เนาะโอ้
ไง เชิดพร้อมนะครับยืนงามพร้อม
ยืนเชิดยืนงามครับพี่น้องเนี่ย
เชิด
เบิ้งเต็ม
คือว่าต้องจับทางยากครับว่าต้องไปจับว่าต้องไปจูงมันยาก
ครับ นี่
เพิ่นยืน
สูงว่า 165บวกครับตีต่ำๆไป
เพิ่นเอง
ท้อง6 เดือนแล้วนะพี่น้องเป็นรุ่นเพศเอาเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ
ท้องเอลโลโจ ครับไอตอนหมอตรวจท้องน่ะเพิ่นว่าตอนตรวจท้องตอน2 เดือนนะครับเนาะเจ้าของเก่าเพิ่นว่ามันเป็นตัวเมียเลยครับ
ครับผม เต้
เห็นเพศเป็นตัวเมีย
ตัวได้ท้องนะ
แม่งครับ
โอ้หมอเก้าคนมาเนาะหมอที่คนตรวจเนาะเจ้าของเก้าคนมา
ครับเจ้าของเก่าเพิ่นมานะครับ เพิ่นทั้งขายทั้งให้เมื่อจำเป็นงวดรถไถเพิ่นไล่มานะ
<laughs> โอ้พี่น้องเอา
เพิ่นทั้งขายทั้งให้
เปิดไว้ในราคาที่
95,000 บาท
95,000 บาทครับพี่น้องงวดจากหลักแสนกว่านะครับ
ครับ
งวดติดท้องพร้อมพี่น้องเป็นรุ่นเพศเอา โอ้มื้อนี้ถือว่ามีหลายแบบให้พี่น้องเลือก
ไป เรื่องขอแตกต่างระหว่างบามันกับบาซินครับ
เอา มีพิเศษอีกเนาะ
พิเศษ
ไปเบิ่ง
คู่ชกพิเศษ
งัวสองพันธุกรรมครับพี่น้องสายบราหมันกับฮินดู
นี่ฮะ อันนี้ บามันกับฮินดูบราซิล
พี่น้องเบิ่งขอบเปรียบเทียบ
นี่ฮะ นี่ให้เป็นข้อมูลนะครับว่าไอ้นี่เป็นลูกของเคฟ31
ตัวนี้ลูกผู้ใดตัวนี้ KF31 โอ้
อันนี้เป็นลูกของดวงตะวัน
แต่ว่ากันหนังหนาดีเนาะตัวนี้แดงดี
สายสุดทั้งพอทั้งเมตรทั้งพอนะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
อันนี้ก็สุดพอเขาก็สุดที่6เคฟ
โอ้
ไอ้31
โอ้จักเดือนครับตัวนี้จักปี
อันนี้ประมาณ7 เดือนหนึ่งนะครับ
ประมาณ7 เดือนทีนี้
แม่งครับอายุเพิ่นนี่สูสีกัน
อายุ
อายุเท่ากัน
อันนี้ก็7 เดือนนะครับอันนี้เป็นสายฮินดูบราซิล
พอเพิ่นก็ เป็นพอดังของบามันอันนั้นพอเพิ่นก็เป็นพอดังของบราซิล
โอ้ พอดังของสายบราซิลให้พี่น้องเปรียบเทียบสายพันธุกรรมแต่ละสายนะพี่น้อง
ครับ อายุทอกัน ไล่เลี่ยกัน
อายุประมาณ7 เดือน
7 เดือนครับ
อันนี้ลูกของ KF31 อันนี้ลูกของ
31 ดวงตะวัน
ดวงตะวัน
5 ล้าน
พอดังของสายฮินดูบราซิลพี่น้อง
นี่ครับเปรียบเทียบกันครับ
เอางามคนละแบบเนาะ
เนี่ยครับ
โอ้แต่ว่ามันก็งามคนละแบบผู้ใดมักแบบใดก็ เลือกบ่ถือเลยครับพี่น้อง
อันนี้คือให้เปรียบเทียบเบื้องว่า
ให้เปรียบเทียบ
บามันจะเป็นยังซี่บาซินจะเป็นยังซี่
นี่ครับ
นะฮะ
ผู้พรใจมาให้ความรู้เอาครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ให้เบื้อง
นี่ผู้ใดมักสาย
นะครับ
บรามันกับพัฒนาไปสายนี้เนาะ
แบบนี้ครับ
ผู้ใดสายบราซิลกับไปสายเส้นนี้
ครับ นี่มันก็สิเป็นข้อแตกต่าง
เปรียบเทียบกันพี่น้อง สูงประมาณ 135บวกไปแล้วแต่ว่านี่หนาเนาะ
30 บวก ครับอันนี้ 145ไหมครับไหนฮะนี่เห็นไหมครับนี่
ตัวนี้อนาคตพอพันธุ์ทุกตัวเลยตัวนี้เนาะ
พอพันครับผม 7 เดือนกว่า
สองตัวนี้เปิดราคาไปบ่
ตัวนี้สิเปิดอยู่ครับนี่
ตัวนี้สิเปิดอยู่
ตัวนี้เอาเบาๆนะครับ เอาทันกับทัน
เอาดิ
เอาทันกับทัน
เอาท่านกับท่านพี่น้องเอาอันนั้นไว้ต้องการพอพัน
เอา ใส่จ้ะเอา4,500
45,000
แม่งครับผม
โอ้พี่น้องเอาอายุน้อยๆอย่างนี้พี่น้อง7 เดือนพี่น้องโอ้ยอยากออกแดดเด้ใช่ไหม
เอาไปเป็นพอพันอยากให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ผมให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง เออ
อยากเอามันออกแดดพี่น้องเอาแต่ว่าผู้ใดมองหาพันธุกรรมดีๆของ
เบิ่งอีกครั้งนี่ครับเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย
KF31 ครับตัวนี้
ประกันความแดงครับผม
อายุแค่7 เดือน
7เดือนครับผมนี่
โอ้ได้หนาได้นั่นเนาะตัวนี้ลำตัวหนาครับตัวนี้อ่างไง
ไง
สูงประมาณ135บวกนะครับตีต่ำๆไว้ท้ายหนาๆครับ
แม่นครับ
อ่ะกกหางใหญ่ๆแดง
หนาลึก นี่ <laughs>
แต่ว่าตัวนั้นก็ยังกระเปิดอยู่แต่ว่าตั้งหลังไม่เนาะตัวนั้นเนาะ
ตัว แม่นครับ ตัวนี้นี่ มีคนสู่ราคาเลยครับ แต่ว่า
มีเพิ่นสู่ราคามันไก่
<laughs> มันไก่จักหน่อย
มันไก่อะส่วนมาก
ที่ว่าหันก็มี
สายฮินดูบราซิลพี่น้องทางพวกภาคกลาง
เนี่ย นี่เบิ่งครับเขาใครเห็นสองตัวมันจะเกิดข้อเปรียบเทียบเลยครับผม
ภาคใต้จะมากนะครับพี่น้องตัวนี้ ให้พี่น้องเปรียบเทียบกัน
นี่ครับเปรียบเทียบ
เอาไปพัฒนาเบิ่งครับ
ถ้า บาซินเท้าเลี้ยงดีเนี่ยลำตัวมันสิเหมือนจะเหมือนบามันเลยครับ
แต่ว่าการเลี้ยงดีเนาะ
แต่ทั้งที่หนาสวย แม่นครับ
ส่วนมากสิเห็นบราซิลนี่จ่อยๆด้วยเนาะแต่ว่านี่เพิ่นเลี้ยงดีครับนี่
แม่นครับผม
การเลี้ยงดีมันก็อ้วนคือกันเนาะก็สมบูรณ์
บามัน อ้วนดีครับ อันนี้
ลูกทานตะวัน7 เดือนอันนี้ลูกของ KF31 7 เดือนด้วยกันพี่น้อง
ดวงตะวัน 6 7 เดือนครับนี่ครับแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้มีหลายโตหลายแม่ให้พี่น้องได้เลือกนะครับมักแบบใดมักสาวน้อยมักแม่ลูกราคาเบาๆมักงัวทองครับมีหลายราคาพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอดเอาพี่น้องงัวงามตอนนี้เงินน้อยๆก็ซื้อได้สามารถซื้อได้ครับพี่น้อง เอาสุดท้ายนี่ก็ฝากไอ้ครูวันชัยฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ครับผมเบอร์โทรนะครับ 0893943258 อายไลเบอร์เนี่ยผมอายไลเบอร์เดียวกัน
ครับผม
Facebook ครูบ้านนอกฟ้ามือบดลนะครับพิกัดด้วยครับผม
ครับผม พิกัดที่ไหนก่อน
บ้านโคกสูง
ครับผม
ตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามเนาะ
แม่นครับผม
ผู้สาวโทรมายังได้ลดราคาเนาะ
50%
50% นะคอนเซ็ปต์
50%
กันผู้สาวโทรมาลด 50% ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ
50% ครับ
ไอ้โชคๆวันหมาด้วยกันครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี